สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แอฟพูดคำนี้เรื่องพิธา ต่ายเปิดคำพูดแอฟทักษอรหลังมาคุยเรื่องพิธา เป็นอีกคู่อดีตสามีภรรยาคนดังที่มีแฟนๆเชียร์ให้ return กันมากที่สุดสำหรับคู่ของนักแสดงสาวต่ายชุติมากับทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทย เพราะแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงช่วยกันทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกสาว น้องพี่พิมพ์ เป็นอย่างดีมาโดยตลอดทำให้ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวผ่านทางอินสตาแกรมอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามดูเหมือนจะลุ้นไม่ขึ้นแล้ว เพราะล่าสุดสาวต่าย แต่งชุดส้มปรี๊ดไปร่วมพูดคุยในรายการ คุยแหลกแดกดึกของมดดำคชาภา และถูกพิธีกรสายแซบของเราออกปากแซว แถมแฉว่าเจ้าตัวหัวใจไม่ว่างกำลังคุยคุยอยู่กับหนุ่มที่มีอายุน้อยกว่าถึง สิบสอง ปี โดยผู้ชายคนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น ซึ่งแม่ต่ายเผยว่าความรักครั้งนี้ได้มาจากการที่ไปมูขอมาจากวัดหนึ่ง พร้อมขิงว่าความรักครั้งนี้เป็นฝ่ายตนเริ่มจากร้อย ในขณะที่อีกฝ่ายนั้นเริ่มจากศูนย์ ดังนั้นจึงไม่กังวลนอกจากเรื่องความรักของตัวเองแล้วต่ายชุติมายังได้ตอบคำถามเรื่องทิมพิธาอดีตสามีด้วยว่า ที่คนเชียร์ให้ return นั้นอาจจะเพราะติดภาพเก่าๆมากกว่า มีคนบอกเคมีเข้ากันต่ายรีบแจง แล้วรู้ได้ไงว่าเคมีจะไม่เข้ากับคนอื่นด้วย ถามว่าเสียดายไหมที่ตอนนี้ทิมพิธากลายเป็นขวัญใจคนทั้งประเทศ ต่ายบอกก็ดีแล้ว ให้เขาเป็นขวัญใจคนอื่นไป ส่วนอยากเห็นอีกฝ่ายเป็นนายกคนที่ สามสิบ หรือเปล่า ต่ายบอกว่าอยากเห็นนะ อยากเห็นประเทศไทย พัฒนาเจริญก้าวหน้าไปกว่านี้ ส่วนความสัมพันธ์ตอนนี้ก็เป็นพ่อแม่ช่วยกันดูแลลูก ก่อนจะตอบคำถามของแจ็คแฟนฉันว่ารู้สึกยังไงบ้าง ที่เห็นพิธากับแอฟทักษอรถ่ายรูปด้วยกัน ซึ่งต่ายตอบว่าไม่ได้รู้สึกยังไง นี่ก็คุยกับคุณแอฟ คุณแอฟก็บอกว่าอย่าคิดมากนะ กลัวเข้าใจผิด ก็บอกไปว่าไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้สนใจเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ